สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีชาวไก่แจ้ Morning ครับ สวัสดีตอนเช้าวันพุธนะครับ วันพุธที่สองมีนาคมหกห้า วันนี้นำเสนอน้องไก่สามสีเลยนะครับ ตัวแรกครับ เบญจรงค์งงงวยครับ เป็นสีไก่ไทยนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ หาง ชี้มากเลยนะครับ หางตั้งมาก หางแข็งเครื่องดีนะครับ ตัวที่สองเป็นตัวผู้เทาเปลอะนะครับ หางเปิดน้อยนะครับ แต่หน้าหล่อทรงดี ตัวที่สามขาวหางดำ ต้มเตี้ยมกว่าเพื่อนนิดนึงครับ อ่ะเป็นรุ่นน้องครับ ก็เลยกลัวพี่ๆเขานะครับ ก็เลยยังไม่ออกฟอร์มเท่าไหร่ แต่ทรงดีครับ หางชี้ หางตั้งทรงดี ทรงหยดน้ำเลย เครื่องพอได้ หน้าหงอนพอดี แต่ไม่ค่อยเดินเลยนะเรา สีสันยามเช้าครับ กับน้องไก่ครับ นี่ยังไม่ได้อาบน้ำนะเนี่ย อาบน้ำต้องรอกว่านี้อีกแน่นอนเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆมาเลี้ยงไก่แจ้ด้วยกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ชื่นชอบนะครับ สนับสนุนรายการนะฮะ แล้วก็ติดตามน้องไก่แจ้ทอมแทมขอนแก่นครับ สนใจน้องไก่นะครับ เช่นเคยครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง หา ไอ ดี ไลน์ ทีทอมแทมครับ T W E T O M T A M T W E T O M T A M T ทอมแทมครับ นี่ นี่ความสุขยามเช้าของผมนะครับ ก็คือการปล่อยน้องไก่เดินนะครับ แล้วก็ชื่นชอบ ชื่นชม ความสวยงาม นี่ หน้าหล่อ งาสวย ทับทิมดีครับ หงอนไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ จากหงอนไม่เป็นระเบียบ อันนี้คือ ส่วนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับ แต่ภาพรวมองค์รวมก็ดี หางตั้งมาก ชอบชอบชอบ ไอ้น้องเท้านี่หน้าหล่อ หน้าหล่อเป้ง เม็ดทรายดี สีสวย หน้าหล่อ ผมเข้ม น่ารัก สีสลับเข้มอ่อน สวยเลยทีเดียว น้องขาวหางดำหน้าหล่อ เครื่องสวย หางบาน แต่ขี้เกียจเดิน หางดำดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ